ญาติของสลดทิพย์สุวรรณชาติดต่อเข้าที่ห้องเยี่ยมด้านในด้วยครับ
เส้นทางสีแดงวันอังคารที่แปดกุมภาพันธ์พวกเราเดินทางมาถึงเรือนจำกลางจังหวัดเชียงใหม่เพื่อที่จะ เยี่ยมผู้ต้องขัง นะฮะซึ่งเราได้รับการอำนวยความสะดวกเป็นอย่างดีจากเจ้าหน้าที่แล้วก็ขณะนี้ทางผู้กองเต่านะฮะหรือว่าร้อยเอกอภิสิทธิ์พิพุทธกำลังกรอกแบบฟอร์ม การเยี่ยมแล้วก็แบบฟอร์มการฝากเงินอยู่นะฮะและนี่ก็เป็น
ว่าที่คำบัตร ลูกซื้อสินค้าเจ้า
รายชื่อ
ที่ทำโรงขาย
นี่คือรายชื่อที่พวกเราจะ
ที่มาฮับเจ้าที่ตรงที่เรียกตัวเจ้า
เยี่ยมในเช้าวันนี้นะฮะหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองเนี่ยได้รับการประกันตัวไปแล้ว
เพื่อที่เราที่ การตัด ผู้ซื้อสินค้าเจ้า
ในขณะที่หมายเลขสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเนี่ย
ทำตกโตขาย มาฮับเจ้าที่ห้องเรียกเจ้า
ยังถูกควบคุมตัวอยู่นะฮะหรือว่ายังถูกคุมขังอยู่ นะครับซึ่งข้อหาที่ ได้รับเนี่ยค่อนข้างที่จะ หนักหนาสาหัสทีเดียว
ในอย่างเราพิเศษ
แต่ว่า
จะเป็นได้แล้วครับ
สิ่งที่พวกเราสามารถทำได้ก็คือ
วิวัฒน์บัวทิ
การเดินทางมาเยี่ยมเยียนเพื่อที่จะแสดงให้กับ
กิจนพงศ์สุวรรณแสง มานะพินโยมัง
พี่น้องได้เห็นว่า
พงศักดิ์ผู้ดวงเกลือสุวรรณตาธนวัฒน์ศรีวงศ์
พวกเราคนแดงไม่เคยทิ้งกัน และ คือสิ่งที่พวกเราสามารถที่จะกระทำได้ในฐานะที่เป็น
อานนท์คุณดารัต
เพื่อนแดงด้วยกัน
เกียรตินาดิตาทิจิตระเพิ่มศักดิ์ในรัฐปฐมพงศ์ติเจ้าขอสุภรชัยตระกูลสมพรติดต่อนพพลยาใส
ครับ
อาต่อภูริภู อาโรทิพุทธาอาโศกของลาตั้งแซ่โจพระยศบนแปลงเท่าแซ่ดี
ที่เห็นข้างหน้าก็คือพี่แป๋วนะฮะพี่แป๋วกลับมาร่วมกิจกรรมกับพวกเราครั้งตั้งแต่เมื่อวานโดยที่ได้เดินทางมาจากจังหวัดสิงห์บุรี
หงพัฒสุขเกษมปัตตาบุรี พระใจสุขละ ตัวอาแสงสุขลงสายรุ่นสายยาอยากจะได้แล้วครับ
มาพบกับพวกเราที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ป้าใคร
และที่เห็นในขณะนี้ก็คือ
เป็นมวลชนที่มาด้วย
น้องยุ่งนะฮะ น้องยุ่งแล้วก็พี่เล็กนะครับกำลัง
เรา
เตรียมในเรื่องของเอกสารต่างๆนะฮะแล้วก็ได้มีพี่น้องเสื้อแดงนะฮะที่อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยได้แจ้งความประสงค์มาว่าจะขอมาเยี่ยมด้วยนะครับผม
มวลชนเข้ามาด้วยเขาขอเลือก
สวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ
ผมธีรศักดิ์มา
ครับผมจะไปเยี่ยมด้วยกันใช่ไหมครับครับผมยินดีครับ ครับ ที่เห็นข้างหน้าก็คือ พี่เล็กนะฮะแล้วก็น้องยุ่งนะฮะแล้วก็ แล้วก็พี่ฉลาดนะครับ และที่เห็น อยู่ด้านในนะฮะก็คือ ผู้การแดนนะฮะที่จะ เข้า เยี่ยมด้วยกันนะฮะแล้วก็นี่คือภูบรรยากาศ ที่เรือนจำกลางจังหวัดเชียงใหม่ในเวลาประมาณ สิบจุดศูนย์ศูนย์ น.ของเช้า วันอังคารที่แปดกุมภาพันธ์นะฮะ พวกเราเหลือระยะเวลาในการทำกิจกรรมอีกประมาณห้าวันนะครับซึ่งพวกเราจะทำกิจกรรมอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็เชียงรายแล้วก็ในวันเสาร์ที่สิบสองกุมภาพันธ์พวกเราจะนำป้ายคำขวัญของโครงการที่มีลายเซ็นของพี่น้องเสื้อแดงในทุกจังหวัดที่พวกเราผ่านไปให้กำลังใจโครงการและคุณทักษิณในวันที่สิบสองกุมภาพันธ์ในเวลาเที่ยงตรงพวกเราจะนำป้ายทั้งสองศูนย์ไปมอบให้กับ ท่านนายกทักษิณที่บ้านที่อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นะครับนั่นก็คือความตั้งใจของพวกเรา พวกเราได้รับเงินบริจาคนะฮะจากพี่น้อง ตามรายทางซึ่งถึงแม้ว่าจะมีจำนวนเงินไม่มากนะฮะแต่ว่านั่นคือสิ่งที่พวกเราสามารถที่จะทำได้พวกเราปั่นจักรยานจากราชประสงค์ตั้งแต่วันที่สิบหกมกราคม จนกระทั่งถึงวันนี้วันที่แปดมกราคมรวมเวลาประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่วันนะฮะเราปั่นจักรยานมาแล้วทั้งหมด สองพัน กิโลเรามาเยี่ยมพี่น้องของเรานะครับเพื่อที่จะบอกกับพวกเขาว่าพวกเราคนเสื้อแดงไม่เคยทิ้งกัน และนี่เป็นกิจกรรมของพวกเรากิจกรรมของเส้นทางสีแดง ความตั้งใจของพวกเราความพยายามทุ่มเทของพวกเราตลอดระยะเวลา ยี่สิบ กว่าวันที่ผ่านมาและตลอดระยะทาง สองพัน กว่ากิโลในการปั่นจักรยานคงจะเป็นสิ่งที่ยืนยันได้เป็นอย่างดีว่าพวกเรามีความมุ่งมั่นที่จะทำกิจกรรมเพื่อพี่น้องเสื้อแดงเท่านั้นโดยที่ไม่หวัง สิ่ง ใดตอบแทนนะครับ